ข้ารู้อยู่แล้วว่าทัพหลังซือหาเจ้าไม่เจอแน่แต่ตอนที่เจ้าคิดว่าหลบพ้นแล้วจะต้องปรากฏตัวแน่ อุบายนี้ไม่เลวเลยใช่ไหม
ไม่เลวนี่ รบกี่ครั้งก็แพ้ทุกครั้งความกล้าหาญน่าชื่นชมยิ่ง อืม อืม เออ ไป อืม
ใครใช้ให้เจ้าลงมือ
หน้าที่ของข้าคือปกป้องท่าน ไม่ใช่ให้ยืนดูท่านโดนทำร้ายเฉยๆการซุ่มโจมตีเน้นเข้าเป้าในครั้งเดียวหากทำให้เหยื่อรู้ตัว
ข้า
ก็อยากจะตามต่อแล้วไปเถอะ จะต้องกลับไปรายงานแล้วเนอะ หยุด
พวกเจ้าตามต่อไปจะปล่อยเข้าไปแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาด
ช้างเกอร์ วางมือเถอะ ยังเสียเปรียบที่โยโจไม่พออีกหรือไงเจ้าจะหนีไปถึงเมื่อไหร่ ช้างเกอร์ ข้าเว่ยซูอี้ขอสาบานต่อฟ้าข้าต้องทำทุกวิถีทางเพื่อแลกชีวิตของเจ้ามา ถึงแม้ว่ามันยากจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่ข้าก็พร้อมจะตายร่วมกับเจ้าไม่ว่าจะบนโลกมนุษย์หรือปรโลกข้าก็พร้อมเคียงข้างเจ้าจนวาระสุดท้าย
ข้าไม่มีทางเชื่อใครอีกแล้วและข้าก็ไม่มีทางหยุดเพื่อใครอีกด้วย
แต่ว่าตราลัญจกรไทจือยังอยู่กับเจ้า ตราบใดที่พวกเขายังเอากลับมาไม่ได้ก็ไม่มีทางปล่อยเจ้าแน่
ท่านทูตเว่ยพูดได้น่าฟังจริงๆเจ้าก็แค่อยากได้ตราลัญจกรไทจือคืนจะได้ไปรายงานผลงานก็เท่านั้น
ช้างเกอ
ไว้สู่อี้ เจ้าฟังข้าให้ดี นับแต่บัดนี้เป็นต้นไปพวกเราสองคนตัดสัมพันธ์ไม่เกี่ยวข้องกันอีก เห็นแก่ที่พวกเราเคยรู้จักกัน ข้าจะมอบผลงานชิ้นใหญ่ให้เจ้าเอากลับไปรายงานเถอะ นี่เป็นแค่ของไร้ค่าสิ่งหนึ่งก็เท่านั้น ไม่สามารถสั่นคลอนใจคนได้ นับแต่ตอนนี้ ข้าจะก้าวต่อไปด้วยขาข้าเอง
ทำไมทุกครั้งที่เจอเจ้า ถ้าไม่อยู่ในห้องเก็บฟืนก็อยู่กระท่อมร้างทุกที
ทำไมเจ้าถึงมาอยู่นี่ได้
คำถามนี้ข้าควรถามเจ้าถึงจะถูก
เจ้าคิดว่าทุกคนก็เหมือนเจ้าหมดด้วยไงที่เป็นเถ้าแก่มีเงินร่ำรวย ทำไมเจ้าถึงบาดเจ็บ
อืม เจ้าทำอะไร
พันแผลไง เร็วสิ
อยากถามอะไรก็ถามเถอะ เห็นเจ้าอัดอั้นไว้ข้าเองก็ลำบากใจ
เจ้าบาดเจ็บได้ยังไง แล้วเกิดอะไรขึ้นกับม้าพวกนั้น
ทำไมต้องอ้อมค้อมถามถึงม้าด้วยล่ะ ที่จริงอยากถามถึงคนมากกว่ากระมัง
ใช่แล้ว
ข้าเป็นคนจากเผ่าอาซิเลอร์แห่งทุ่งหญ้าจริงๆ ข้อนี้ข้าไม่ปฏิเสธ
เจ้ารู้จักกับเสี่ยวเคอหานของเผ่าอาซือเลอร์งั้นเรื่องที่เขาสมคบกับวังจุนขั้ว ขโมยเงินทองพระคลังของโยโจ เจ้ามีส่วนด้วยไหม
ข้าบอกเจ้าได้เพียงว่า ข้าถูกคนของเสี่ยวเคอหานทำร้าย ส่วนที่พระเจ้าปล้นรถเงินทองพระคลังได้ ก็เป็นเพราะว่าข้าแอบเล่นตุกติก
เป็นเจ้าจริงๆด้วย เจ้าเป็นใครกันแน่
อาจุน อ๋อ
ในเมื่อเจ้าไม่อยากพูดงั้นข้าก็ไม่ถามแล้วข้าจะเห็นเจ้าเป็นพ่อค้าชั่วคนหนึ่งไปชั่วคราวแต่เห็นคนใกล้ตายแล้วไม่ช่วยไม่ใช่นิสัยข้า
ออกจากโยโจแล้วเจ้าจะไปไหน
บอกเจ้าไม่ได้หรอก
เดินทางลงใต้ด้วยเส้นทางสายนี้มีทางให้เลือกเพียงสองทางเท่านั้นทางหนึ่งคือไปซั่วโจอีกทางคือไปทุ่งหญ้า เจ้าคงจะไม่ ไปเผาทุ่งหญ้าหรอกกระมัง อย่าไปซั่วโจ
หมายความว่ายังไง
ที่นั่นเป็นเขตชายแดน ติดกับเผาทุ่งหญ้าไกลจากต้าถัง และอย่าง หลายปีมานี้ มีการศึกไม่หยุดหย่อน
เจ้าดูแลตัวเองให้ดีก่อนเถอะ
ข้าจริงจังนะ รีบไปเถอะ ที่นี่ไม่ปลอดภัย หากมีคนถามถึง ก็บอกไปว่าไม่เคยพบข้านะ
เจ้าตัวคนเดียว รับมือไหวเหรอ
วางใจเถอะ ข้าไม่ตายง่ายขนาดนั้นหรอก รอเดี๋ยว ครั้งหน้า อย่าได้มาอยู่สถานที่แบบนี้อีก
ข้าไม่รับการให้ทานอย่างเหยียดหยามหรอกนะ
ที่ให้เจ้ายืม รอเจ้ามาคืนอยู่นะ
ขอบคุณนะเท่าแก่
พบเจอวันหน้า สิบสี่ ไม่สิยงหนิงจิ้นจู
โรเรียน ของกินเจ้าร่วงแล้ว รีบเก็บขึ้นมาเร็ว นี่ ถ้าเจ้าไม่กินข้ากินนะ
เจ้าค่อยๆกินสิข้าไม่แย่งเจ้าหรอก
เจ้าดีกับข้าจริงๆต่อไปพวกเราเป็นพี่น้องกันนะมีสุขร่วมเสพ พี่เลอเยียนข้าหิวน้ำจังขอดื่มน้ำของท่านหน่อยนะ อืมอืม อืมอืมอ่ะ
ผู้เฒ่าไห่ข้าขอน้ำอีกจะได้ไหม
<laughs> ของกินของดื่มวันนี้ข้าให้เจ้าหมดแล้ว เจ้าไม่เอาเองแล้วจะโทษใครได้กันล่ะ
ฟางอี้
ไทจือ
มีข่าวของเล่อเยียนไหม
กระหม่อมได้เพิ่มกำลังพล ค้นหาร่องรอยขององค์หญิงหยงอันในทุกอำเภอแล้วแต่ว่า ตอนนี้ยังไม่มีข่าวเลยเพี่ค่ะ
เยียนเอ๋อ เจ้าเป็นคนอ่อนแอ หลงอยู่ในโลกสามัญชนตัวคนเดียว พ่อ ไม่วางใจเลยจริงๆ
น้ำ น้ำ
เลิกยืน
น้ำ
เลิกยืน
พี่ซูอี้ พี่ซูอี้มาช่วยข้าแล้วเหรอ
จะตายก็ยังมาทำให้รถม้าของข้าสกปรก พี่ซูอี้เนี่ยเป็นใครกันให้ข้าจับตัวพี่ซูอี้ของเจ้ามาด้วยดีไหมเจ้าจะได้มีเพื่อน
ไม่ต้อง
หืม
ขอร้องล่ะอย่าทำร้ายพี่ซูวี่เลย
<laughs> ให้ตายสิเจ้าก็หายตัวมาหลายวันแล้วนะก็ไม่เห็นพี่ซูอี้อะไรของเจ้าจะมาตามหาเจ้าเลยเนี่ยหรือว่าจะมีคนรักใหม่ไปซะแล้วนะ
จะต้องการเงินเท่าไหร่
อืม
ไม่ว่าเท่าไหร่ข้าก็ให้เจ้าได้หมดเลยขอแค่ปล่อยตัวข้าไป
อืม นี่คุณหนูตระกูลสูงส่งยิ่งปล่อยให้ไปไม่ได้เลยปล่อยเจ้าไปคนในครอบครัวของเจ้าก็จะมาจับข้าไปสิ
ไม่หรอกไม่มีทางข้ารับรองได้ไม่มีทาง ผู้เฒ่าไห่ข้าขอร้องล่ะ ท่านปล่อยข้าไปเถอะนะ
เอ้ยข้าต้องการพักผ่อนแล้วถ้ายังโวยวายอีกข้าจะตัดลิ้นเจ้าซะ
พี่ พี่
อืมไม่เลวนี่ฉลาดขึ้นแล้วนะเจ้าเนี่ย
หยุด เล่อเยียน เจ้าอยู่ที่ไหนกันนะ
เมืองซั่วโจว
ถุงหอมจ้าถุงหอม
เหล้าดีๆจ้า
มันโถจ้า
ถุงหอมไม่หอมถุงหอมจ้า
หอมพ่อค้าได้ไหมจ้า
นะ อันนี้สาม
ไม่ได้จ้าถุงหอมได้อย่างเดียวจ้า
เชิญจ้าร้านนี้ไม่รับคนละครึ่งนะจ้ารับเต็มเต็มจ้า
ถุงหอมจ้าถุงหอม
มาแม่สนนะ
ใครไม่หอมถุงหอมจ้า
ทางนี้จ้าเชิญทางนี้จ้าของดีราคาถูก
นี่ซื้อให้ลูกสักอันหนึ่งสิขอรับ
ไปเร็วๆ
นี่
ระวังอย่าให้หล่นนะ เฮ้ย เอารับนะ เยี่ยมมาก
เสื้อโจอยู่ที่ชายแดน เดิมก็เป็นที่ห่างไกลอยู่แล้ว ซ้ำยังทำศึกตลอดทุกปี ทำไมถึงยังคึกคักเช่นนี้ได้นะ
พ่อนะ ฮะ
โอ้ยจะต้องแพ้แน่ยอมข้า
ได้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 
กงซุนเหิงเลย
ทำบุญทำทาน
จะสู้สุดใจอะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ทำบุญทำทานทำทานที่เคยจนนั่นเออมามาดื่มหน่อยดื่มหน่อยโอ้ย
โอ้ ย น่ารำคาญ
แม้จะเป็นเมืองที่รุ่งเรืองที่สุดอย่างฉางอัน
ขอบใจขอบ
ก็ไม่มีภาพที่สงบสุขเช่นนี้